เรายังมายืนตรงนี้นะนกมาแล้ว ที่ใส่หัว เลยค่ะทั้งนี้เนี่ย เรื่องนายกที่เขาวิจารณ์ไปเมืองนอก
ว่า
ใช้งบแต่แบบงานในประเทศยังไม่ค่อยมีสักหน่อย
โอ้ยใครบอกงานในประเทศไม่มี
สักหน่อย
งานมีจนคุณนับไม่ทัน
เอาไหม
เราเลย
ประเด็นนี้ช่วย
อะไรนะ
ประเด็นนี้ครับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์พวกสวก็วิพากษ์วิจารณ์เอาแต่ทัวร์เมืองนอกหกเดือนยังไม่มีผลงานอะไร สักหน่อย
จะเอาไง
ฮะ ทางสวแล้วที่เห็นวิพากษ์วิจารณ์ที่นายกไปไปไปดูงานต่างประเทศนะครับแต่ผลงานในประเทศยังไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
อ๋อผมว่าสวคณะที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับใช่ไหมครับแล้วก็จะมีบทบาทในสภาก็มีความเห็นกับทางรัฐบาลนะครับผมว่าอาจจะมองไม่รอบด้านนะครับผลงานในประเทศถ้าสังเกตดูนะครับตั้งแต่วันแรกครม.เข้ามานะครับลดราคาค่าพลังงานไปลดแล้วตั้งสองรอบนะครับ ค่าไฟฟ้าที่ลดไปแล้วนะครับการพักหนี้เกษตรกร ดำเนินไปหมดแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเราเร่งทำงานจนกระทั่งทุกคนนึกว่าได้มาง่ายๆต้องเรียนว่าตลอดเวลาเราใช้ ต้องใช้ความพยายามนะครับในการบริหารจัดการค่าไฟฟ้าที่ลดไปช่วงแรกนะครับจำได้ว่าลดลงไป สี่ห้าสิบ ตังค์นะครับต่อยูนิตและยังดำรงอยู่ทุกวันนี้ไม่งั้นเนี่ยในหน้าร้อนก็จะหนักขึ้นอีกนะครับเรายังมองหาทางที่จะปรับเรื่องโครงสร้าง เรื่องของหนี้ของเกษตรกรนะครับเรื่องของปัญหาการให้บริการของสาธารณสุขนะครับขณะนี้เนี่ยดำเนินการไปนะครับฉีดวัคซีนไปนะครับตั้งแต่ ก่อนสิ้นปีเป็นล้านรายแล้วนะครับแล้วก็การบริการบัตรใบเดียวรักษาทุกที่นะครับอันนั้น เราทำไปแล้วสี่จังหวัดแล้วกำลังขยายเป็นช่วงที่สองในไม่กี่วันนี้นะครับเอ่อ เรื่องอื่นๆราคาพืชผลเกษตรนะครับเราได้ดำเนินการขณะนี้ราคาพืชผลเกษตรเนี่ยนะครับปรับขึ้นไปนะครับโดยเฉลี่ยแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคงไม่ฟลุกนะครับเพราะเป็นการบริหารจัดการทั้งสิ้นราคายาง นะครับที่ขึ้นไปวันนี้เนี่ยขึ้นไปจากประมาณเอ่อเมื่อเช้ารายงานมาแปดสิบกว่าบาทจากเดิมประมาณห้าสิบกว่าบาทนะครับอันนี้ผมว่าเป็นการจัดการทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการหาตลาดภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการป้องกันการเอ่อเอาเข้ามานะครับเป็นยางเถื่อน อันนี้ผมว่าชัดเจนราคาข้าวตอนที่ออกมาข้าวใหม่ๆเกษตรกรก็เนื่องจากว่าติดในวิธีที่ต้องจ่ายเงินสนับสนุนจากรัฐบาลเราบอกว่ารอหน่อยเราหาวิธีที่จะเก็บให้ก็รอไม่ไหวเราก็ช่วยไปก่อน ในที่สุดเห็นไหมครับราคาข้าวก็ขึ้นสูงนะครับ สินค้าเกษตรทุกตัวขึ้นสูงหมดนะครับ อันนี้เป็นล้วนแล้วแต่เป็นความพยายาม ตอนนี้ถ้าไปถึงเรื่องต่างประเทศสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน ถ้ามองแคบๆมองเป็นจุดๆ คอยแต่นั่งหาจุดผิด ความความผิดเนี่ยนะครับ มันก็จะหาเจออย่างนั้น แต่ถ้ามองกลับกัน รัฐบาลนี้บริหารเป็นแบบยุทธศาสตร์ เชื่อมโยงกันหมด การที่นายกไปเปิดประเทศนะครับ ไปทำให้คนรู้จักก็เข้ามาติดต่อกันมากขึ้น ค้าขายกันมากขึ้น สะดวกขึ้น เขามีความมั่นใจขึ้น ความมั่นใจเป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจ ถ้าประชาชนมีความมั่นใจ ก็จะสามารถจับกล้าจับจ่ายใช้สอย วันนี้สิ่งที่เราทำอย่าลืมนะครับ งบประมาณยังไม่ผ่านสภาเลย ที่เราใช้ใช้การบริหารจัดการเป็นหลัก ก็สามารถปรับเปลี่ยนและเพิ่มโอกาส เพิ่มรายได้และเพิ่มโอกาสให้มากมาย ส่วนที่เราจะต้องใช้เช่น Digital Wallet ซึ่งจะเป็นจะต้องใช้ในการปรับโครงสร้างสำคัญ เอ่อ ก็คือเรายังติดกรอบนะครับที่เป็นไปตามกฎหมายต่างๆ อันนี้เป็นข้อจำกัดที่เราพยายามฝ่าและดำเนินดำเนินการอย่างเต็มที่ สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งตัวชี้วัดคือเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยยอดของนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ที่ปลายปีที่แล้วตั้งเป้า ยี่สิบห้า ไปถึง ยี่สิบแปด นะครับ แค่เรามาช่วงประมาณ สามสี่ เดือนสุดท้าย ที่สำคัญ สอง เดือน สอง เดือนแรกนี้เพิ่มเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ อันนี้ถามว่าไม่ใช่ความพยายามหรอกเลยใช่ไหมครับ และนี่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปต่างประเทศหรอกหรือ วิธีการคิดนักวิจารณ์หลายคนก็บอกว่าไปภาคใต้เกาไปไม่ถูกจุดไม่ถึงรากฐานของไม่ถึงรากฐานของปัญหา ก็เพราะแก้แบบเดิมๆมาเกือบ ยี่สิบ ปี แก้แบบเดิมๆ ตอนนี้เราแก้แบบเดิมบวกวิธีใหม่ เพิ่มเรื่องของเรื่องของเศรษฐกิจเพิ่มโอกาส เห็นไหมครับ ผ้าพันคอที่สำคัญต่างๆ จะไปปรากฏอยู่ในต่างประเทศได้ นายกไปเดิน แล้วนี่ไม่ใช่ของใหม่ คงจำผ้าพันคอยี่ห้อหลุยส์วิตตองของที่เป็นผ้าของอาหรับ นะครับ ผ้าของกลุ่มตะวันออกกลาง ก็เคยปรากฏอยู่ใน ในห้างสินค้าอย่างเดิมแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งจะปรากฏผล ในระยะยาวคือการลงทุน นักลงทุนต่างๆจะเข้ามานะครับ และขณะนี้เราแก้กฎระเบียบให้เขาเข้ามาได้สะดวกและมั่นใจขึ้น เรามั่นใจเพราะว่าในช่วงถัดๆมาเร็วเร็วๆนี้จะเข้ามาชัดเจน การท่องเที่ยวนอกจากคนเข้ามาแล้ว ก็กำลังติดต่อประสานให้สร้าง อีเวนต์สำคัญนะครับ ง่ายที่สุดก็คือนักแสดงระดับโลกเข้ามา ขณะนี้เท่าที่ผมทราบ สามสี่ ราย สามรายแล้วนะครับ ที่เข้ามาในประเทศนะครับกำลังจ่อเข้ามา นี่ไม่ใช่ผลงานหรอกเลย ถ้าไม่แต่ถ้ามองกันแคบๆ มองด้วยสายตาอันจ้องจับผิดก็อาจจะหาไม่เจอในเรื่องความสำคัญนี้ครับ ขอบคุณมาก